เจาะลึก แม่นประเด็น จริงหรือไม่ ที่ไทยได้สูญเสียดินแดนให้กับกัมพูชาตลอดแนวชายแดน เราไปพบกับคำตอบจากอดีตสวการุณใสงาม ที่ได้เป็นทนายว่าความให้กับสี่คนไทยที่ถูกทางการไทยจับในข้อหาบุกรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ที่บุรีรัมย์ครับอำเภอละหารทรายถนนสุริยวิถีที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์นี้ หน่วยงาน โดยย่อๆคร่าวๆได้ร่วมกันสกัดพี่น้องประชาชนผู้รักชาติเพื่อจะไปตรวจสอบพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาว่าชายแดนไทยกัมพูชานั้นถูกกองกำลังทหารกัมพูชาและประชาชนกัมพูชาเข้ามายึดครองแล้ว จับสี่คนไปตั้งข้อหา บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่แล้วเอาใบปลิวสองฉบับนี้ไปเป็นบัญชีของกลางในการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่
จริงหรือไม่ ที่ไทยได้สูญเสียดินแดนให้กับกัมพูชาตลอดแนวชายแดน ทำไมสี่คนไทยถูกจับ แต่เหตุใดชาวเขมรที่มาสร้างหมู่บ้านในเขตป่าสงวนจึงไม่ถูกทางการไทยจับ
อุทยานแห่งชาติผืนนี้นี่นะครับกินมาตั้งแต่ติดตำบล ตาเมียง กิ่งอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์กินพื้นที่อำเภอบ้านกรวดตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเลยครับ นี่ครับคือบ้านโกกี ที่ชาวกัมพูชาเข้ามายึดครอง มาอยู่ที่ตำบลจันทบเพชรบริเวณหมู่บ้านสายโทหกใต้ หมู่บ้านสายโทหกใต้เห็นไหมครับ เมื่อเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้ว และเอาแผนที่ตามที่กัมพูชาอ้างเอาว่าเป็นเขตแดนของเขาแล้วตามเส้นสีเหลืองท่านเห็นไหมครับมันข้ามเข้ามาในเขตฝั่งไทยเพราะปกติแล้วฝั่งไทยมันจะอยู่ที่เส้นข้างล่างนี้ครับสันปันน้ำเดิมท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับสันปันน้ำเดิม เพราะฉะนั้นหมู่บ้านโกกีจึงข้ามเข้ามาจากสันปันน้ำเดิมข้ามเข้ามาในฝั่งไทยและมาตั้งหมู่บ้านที่ฝั่งไทยอยู่ที่นี่ครับโดยเขากล่าวอ้างว่าเส้นเขตแดนคือเส้นมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนสีเหลืองนี้ครับเห็นไหมครับ นี่คือพื้นที่บริเวณบ้านสายโทหกใต้ตำบลจันทบเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับท่านผู้ชม เป็นพื้นที่ที่ชาวกัมพูชามาตั้งรกรากไว้มาแล้วประมาณสามปีมีหมู่บ้านประมาณร่วมร้อยหลังคาเรือนแล้วครับเห็นไหมครับ
จริงหรือไม่ ที่ไทยได้สูญเสียดินแดนให้กับกัมพูชาตลอดแนวชายแดน ทำไมหลักเขตแดนไทยกัมพูชา จึงมาฝังอยู่บนสันเขื่อนห้วยเมฆาของประเทศไทย
พื้นที่อุทยานแห่งชาติผืนนี้นี่นะครับกินมาถึงตำบลที่ผมกล่าวมาตำบลจันทบเพชรตำบลบึงเจริญอันนี้คือตำบลบึงเจริญครับ นี่คือหลักเขตแดนไทยกัมพูชาที่มาอยู่ที่สันปันน้ำเขื่อนห้วยเมฆาที่คุณวีระสมความคิดกับเพื่อนพี่น้องเรา ได้ไปขุด แล้วเอามาล้างน้ำแล้วเอาไปส่งให้สถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์แล้วขณะนี้ก็เป็นคดีความโดยเจ้าหน้าที่ทางการฝ่ายทหารและฝ่ายทางการได้ตั้งข้อกล่าวหาคุณวีระสมความคิดว่าเป็นคนทำให้เสียทรัพย์ทำให้เกิดการลักขโมยหลักเขตแดนไทยกัมพูชาซึ่งอยู่กลางสันเขื่อนห้วยเมฆาสันเขื่อนห้วยเมฆานี้เขื่อนห้วยเมฆาสร้างขึ้นโดยเงินงบประมาณของไทยและญี่ปุ่นร่วมกันนะครับเพื่อต่อสู้กับคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตัวเขื่อนทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยและตัวเขตแดนไทยกัมพูชาห่างจากสันเขื่อนประมาณสิบสองกิโลเมตรครับหลักเขตแดนกับสันเขื่อนนี้ห่างกันประมาณสิบสองกิโลเมตร แต่ปรากฏว่าพากันเอาหลักเขตแดนไทยกัมพูชามาฝังอยู่กลางสันเขื่อนห้วยเมฆาครับ
จริงหรือไม่ ที่ว่าไทยเรายังไม่เสียดินแดนให้กับกัมพูชา แต่ทำไมจึงมีทหารและชาวกัมพูชาครอบครองดินแดนไทยอยู่จนถึงวันนี้
ตามภาพนี้นี่คือบริเวณตาพระยาครับ เขมรกัมพูชาได้เอา หลักเสา เสาไฟฟ้าท่านเห็นไหมครับเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้าของไทยที่อยู่ข้างๆถนน เขมรกัมพูชาได้มาทำรั้วใช้เสาไฟฟ้าของไทยทำรั้วเห็นไหมครับเป็นเขตแดนไทยกัมพูชา นี่คือชาวบ้านกัมพูชาและกองกำลังทหารกัมพูชาได้มาทำรั้วที่พื้นที่ตาพระยา แล้วท่านผู้ชมเห็นไหมครับหลักเขตทางหลวงนี่ไงครับ หลักเขตทางหลวงท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่หลักเขตทางหลวง กลายเป็นหลักเขตทางหลวงของทางหลวงไทยเข้าข้ามไปอยู่ในเขตฝั่งของประเทศกัมพูชาเสียแล้วเสาไฟฟ้าก็ไปอยู่ฝั่งกัมพูชาแล้วเห็นไหมครับ กินพื้นที่ไปตลอดแนวครับอุทยาน แห่งนี้นะครับเขาเรียกอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับ อุทยานแห่งชาติฉบับนี้ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับท่านผู้ชมครับ ประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพราะฉะนั้นอุทยานนี้จึงครอบคลุมและทับ นะครับทั้งครอบคลุมและทับพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติฉบับนี้ครับ ป่าสงวนแห่งชาติป่าดงใหญ่ที่จับกุมพี่น้องเราทั้งสี่คน รัฐบาลกัมพูชา ฮุนเซน สนับสนุนให้ประชาชน ของตนเอง กองกำลังติดอาวุธของตนเองรวมทั้งกองกำลังทหารของตนเอง ของกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยกัมพูชา ส่งเสริมสนับสนุนให้ทำกินส่งเสริมสนับสนุนให้ตั้งบ้านเรือนส่งเสริมสนับสนุนให้ขยายพื้นที่เพาะปลูก ขยายเขตแดนรุกล้ำข้ามเขตแดนมาตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งวัดวาอารามที่แก้วสิกขาคีรีสวารารอบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรปราสาทพระวิหาร ภูมะเขือก็เข้ายึดครอง นี่ครับคือภาพที่คุณวีระ เข้าตรวจสอบพื้นที่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่กัมพูชาเข้ามายึดครองใน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรรอบปราสาทพระวิหาร เอกสารทั้งหมดนี้นำขึ้นสู่ศาลจังหวัดนางรองอย่างครบถ้วน นี่คือบริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวารา เหตุการณ์นี้เมื่อตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่พี่น้องเราคุณวีระ ได้ร่วมกันไปตรวจสอบพื้นที่ เป็นพื้นที่ที่ทหารกัมพูชาเข้ายึดครองเข้าควบคุมดูแลจนหมดแล้ว นี่คือบริเวณพื้นที่ วัดแก้ว เห็นไหมครับ เปิดดูเร็วๆหน่อยก็ได้ครับพอได้รู้ความกันเห็นไหมครับ นี่ไงครับพื้นที่บริเวณวัดแก้ว เป็นแผ่นดินไทยครับตั้งวัดแก้วเห็นไหมครับ รอบปราสาทพระวิหาร สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรท่านเห็นไหมครับธงชาติ ติดตั้งแต่ประตูทางเข้าวัดและบริเวณหลังคาโบสถ์หลังคาวัด นี่ครับทหารกัมพูชา ท่านเห็นไหมครับค่ายทหารของกัมพูชา อยู่ในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรครับ ผลงานคุณวีระสมความคิดกับพี่น้องเราได้ร่วมกันทั้งสิ้นนะครับเนี่ย เปิดโปงเท่าใดในตอนนั้น ก็ถูกขัดขวางเปิดโปงเท่าใดรัฐบาลก็ยืนยันไม่เสียแม้แต่หนึ่งตารางกิโลเมตรเห็นไหมครับ ค่ายทหารและชุมชนของประชาชนกัมพูชา อธิบายอย่างไรก็ไม่มีคนฟังในตอนนั้น คุณวีระนี่ทุ่มโถมตัวเองจริงๆครับเสียสละจริงๆครับ นี่ไงครับที่บริเวณพื้นที่ภูมะเขือ นี่คือค่ายของทหารเขมรครับ นี่ครับ นี่คือค่ายทหารเขมรทั้งหมดนะครับ นี่คือบนภูมะเขือ และภูมะเขือคือพื้นที่ที่สูงที่สุดในพื้นที่รอบปราสาทพระวิหาร ทหารเขมรเขายึดชัยภูมิที่สูงที่สุดชัยภูมิที่เหนือกว่าชัยภูมิที่สูงกว่าและก็ดีกว่าเอาไว้จนหมดครบถ้วนนะครับท่านเห็น นี่ครับ เอกสารต่างๆที่มีอยู่นะครับที่มีอยู่และได้นำขึ้นสู่ศาลบรรจุไว้ในสำนวนคดีทั้งหมดนะครับทำให้ทุกอย่างอย่างครบถ้วน ผมเชื่อว่าถ้าคุณวีระรู้รายละเอียดเรื่องนี้คุณวีระก็คงจะภูมิใจไม่น้อยเช่นเดียวกัน เนื้อหาคำพิพากษา ฉบับนี้ เป็นคดีหมายเลขดำที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดสองทับสองห้าห้าสาม คดีหมายเลขแดงที่ หกศูนย์เก้า ทับสองห้าห้าสี่ ศาลจังหวัดนางรองได้อ่านคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พิพากษายกฟ้องโจทก์ จำเลยชนะคดีครับจำเลยทั้งสี่คนชนะคดีในศาลชั้นต้นบัดนี้อยู่ในระหว่างที่จะมีการอุทธรณ์คำพิพากษา
เหตุใดชาวเขมรที่มาสร้างหมู่บ้านในเขตป่าสงวนจึงไม่ถูกทางการไทยจับ หรือเป็นเพราะนักการเมืองและข้าราชการไทยบางคนที่มีอำนาจมีเจตนาขายชาติโดยกันคนไทยแล้วเปิดทางให้เขมรครอบครองพื้นที่ไทยติดเขตสันปันน้ำตามแผนที่เขมรที่ต้องการใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน แต่รัฐบาลไทยไม่ได้พยายามปฏิเสธหรือประท้วงแผนที่เขมรฉบับนี้แต่กลับยอมรับตามข้อตกลงไทยเขมรใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม และ ที โอ อาร์ สี่สิบหก ปัจจุบันก็ยังมีชาวเขมรบุกรุกเขตป่าสงวนอยู่โดยทางการไทยมิได้มีความพยายามจับกุมเช่นความพยายามในการตั้งข้อหาและจับกุมสี่คนไทยที่มีเจตนาช่วยชาติบ้านเมืองปกป้องผืนแผ่นดินไทย เจาะลึก แม่นประเด็น